สวัสดีครับวันนี้มาให้ดูการให้น้ำทุเรียน ที่ ลูกทุเรียนเท่าไข่ห่านครับ ผมจะให้น้ำครั้งละสามสิบนาทีครับวันเป็นวันครับนี่ทุเรียนลูกเท่าไข่ห่าน ต้นนี้ประมาณ ห้าสิบกว่าลูกครับ ผมสามารถจะเป็นทุเรียนมะเขือพวงนะครับลูกใหญ่สวย เมื่อเช้าผมก็ฉีดอาหารทางใบเขาแล้วครับโอ้ทางทางลูกครับ พี่น้องดู นี่ผมจะให้มันน้ำ พุ่งครับมันมีสี่หัวหกหัวผมว่าให้จะสี่หัวครับ ให้น้ำวันเป็นวันครั้งละสามสิบนาทีครับ เพิ่มความชื้นครับทุเรียนขนาดนี้ต้องการน้ำเยอะครับ ขาดน้ำไม่ได้เลย เมื่อเช้าผมก็ฉีด อาหารใส่ลูกครับพวก แคลเซียมโบรอนปุ๋ยสูตรเสมอแล้วปุ๋ยน้ำสูตรเสมอแล้วก็พวกกรดอะมิโนครับยาเพี้ยยาหนอนครับ ฉีดพลิกลูกให้ลูกมันใหญ่ สวยครับ ฉีดทุกเจ็ดวันครับผม ปุ๋ยทางดินก็ผมใส่สูตร แปดยี่สี่ยี่สี่ผสม สิบห้าศูนย์ศูนย์ครับ ใส่ไปเพิ่งใส่ครั้งแรกครั้งเดียวครับใส่ไปห้าวันที่แล้วครับ มันจะมีสองรุ่นรุ่นหลังก็มีอยู่สามสี่กิ่งครับ ใบอ่อนแตกว่าเดี๋ยวผมจะฉีดบีบใบพวกนี้ครับ ยอดอ่อนแตกแตกมาเยอะครับขณะนี้เราต้องฉีดเลยครับ บีบใบไว้ ลูกครับ กิ่งหนึ่งลูก กิ่งนี้เจ็ดลูกเดี๋ยวจะตัดเหลือสี่ลูกห้าลูกก็สี่ลูกก็พอครับอันนี้สี่ลูกพอดีแล้วนี่ครับ แบกไม่ได้ครับเดี๋ยวกิ่งจะโทรมครับ ได้อยู่ครับแต่แบกได้อยู่แต่เราเปลืองปุ๋ยนิดนึงเปลืองอาหาร แต่กิ่งปีหน้าก็ไม่ไหวเลยครับ ผมจะให้สามสิบนาทีครับจับเวลาด้วยครับวันเป็นวันวันนี้อากาศจะปิดนิดนึงครับเหมือนฝนจะตก แต่ก็ต้องให้ครับเพราะทุเรียนมีลูกนี่กำลังต้องการน้ำเยอะเลย ผมบีบ ฉีดบีบใบแล้วครับยอดแล้วครับ ตัวนี้อายุห้าปีกว่าจะหกปีแล้วครับนี่ ปีที่แล้วก็มีลูกเจ็ดลูกครับปีที่แล้วปล่อยธรรมชาติครับไม่ใส่อะไรเลยครับใส่ปุ๋ยสองรอบ อาหารทางกิ่งทางใบทั้งลูกก็ไม่ฉีดครับ อันนี้ลูกจะเล็กกว่าลูกไข่ไก่ครับอันนี้มันลูก ออกทีหลังครับ แต่งแล้วรอบหนึ่งครับนี่เดี๋ยวจะแต่งอีกรอบหนึ่งครับอีกสักสิบวันเดี๋ยวจะโยงกิ่งแล้ว นี่เพิ่งได้สามสิบวันครับเดี๋ยวอีกสิบวันสี่สิบวันถึงสี่สิบห้าวันแล้วก็จะโยงครับ โยงกิ่งไว้ กันกิ่งฉีกเวลาลมมาครับ ฝั่งนี้รุ่นรุ่นหลังครับรุ่นหลังเพิ่งเปลี่ยนหางแย่ครับ มะม่วง เจ้าขมิ้น นี่รุ่นหลังเป็นหางแย่ครับหางแย่รุ่นแรกก็มีลูกอยู่ สี่ห้าลูกอยู่ครับ หางแย่ สลัด รุ่นนี้ก็จะหางแย่เราก็นับอีกนี่ค่ะนี่หางแย่เริ่มไหม้นับอีกร้อยยี่สิบวันคือสี่เดือนครับ รุ่นแรกก็รุ่นเดียวเมื่อกี้สี่สี่ลูก ติดครับนี่ผมยังไม่รดน้ำสองวันแล้วช่วงหางแย่เราอย่า อย่าให้น้ำเยอะน้ำเยอะจะหลุดครับ ก็หลุดธรรมดาครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ปล่อยน้ำใส่แล้ว ตอนนี้ก็สี่ปีเพิ่งมีลูกลูกหนึ่งครับเนี่ย เขียวดี นี่ก็หางแย่ครับ ก็พี่น้องที่ปลูกทุเรียนจะให้น้ำทุเรียนช่วงไข่ห่านก็ ช่วงนี้ต้องการน้ำเยอะครับกับอาหารทางใบ อาหารต้องการเยอะยิ่งเอาลูกเยอะนี่ลูกเขียวน้ำเขียวดีครับ สามสิบนาทีครับ มันเปียก นี่ผมตัดลูกเมื่อวานนี่ แต่งลูกออกเมื่อวานครับเนี่ยแต่งออก มันไม่สวยครับให้แต่งออก เดี๋ยวแต่งอีกตอนนี้ไว้ประมาณสี่สิบห้าลูกก็พอแล้วครับอันนี้มีห้าสิบห้าแต่งออกอีกสิบลูกครับกิ่งไหนมีหกเจ็ดจะเหลือไว้เหลือสี่ลูกห้าลูกกิ่งใหญ่ห้าลูกครับ คลิปนี้แค่นี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเจ๊อ้อทุเรียนน้ำแร่ภูเขาไฟครับสวัสดีครับ